สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราเดินอยู่ที่ตลาดคาราบี้นะครับ คือในวันนี้นะ เราก็จะไปกินพิซซ่ากัน ไปรีวิวร้านพิซซ่า ไปดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็เพื่อนๆก็ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เราก็ไปกับพี่หน่องเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราจะไปดูว่าหน้าตาพิซซ่าจะเป็นยังไงครับผม ไปเจอกันที่ร้านพิซซ่าฮัทครับผม
ไก่เด้อล่ะกินพิซซ่าอยู่อะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านพิซซ่านะครับ เดี๋ยวห้องสีมา
พิซซ่าไก่บ่หรือพิซซ่าหยัง
อยากกินไก่ก็กินพิซซ่า
พิซซ่าแหละเนาะไก่กินอยู่แล้ว
เอาพิซซ่าดีกว่าเอากินพิซซ่าไป เจอกันในร้านพิซซ่าผมมื้อนี้มารีวิวร้านพิซซ่าครับผม นี่ โอ้ ปรับเปลี่ยนร้านไหมครับ
ยุ่งเลย
มุมไหนก็ได้
ฮะ
안녕하세요 아 저พิซซ่า
네, 어서 와요.
นี่ผมนะพิซซ่าเยอะๆเลยครับ โอ้เต็มเลยเลย
เออ
เอาได้ดิ
สั่งเลย
โอ้
มาแต่พิซซ่า
เอาเบคอนพิซซ่าเนาะ เบคอนพิซซ่า เบคอน 안녕하세요 사장님
예.
아 베이컨 pizza 하나.
어, 작은 거, 큰 거.
아, 아,
Medium large.
미디엄
Medium
어, 미디엄.
먹어요?
네, 먹어, 여기 먹어요.
เบียร์น้ำจ้า
네, 네. 맥주, 맥주, 맥주.
베이컨. 맥주는 없어, 여긴.
맥주 여기 없어?
어,
코카콜라? 코카콜라 먹어. 어, 오케이, 오케이.
응.
감사합니다, 사장님.
베이컨 하나.
네, 네.
โค้กก็ได้
กินโค้ก
어서 오세요.
โอ้
ไม่ส่งไหนให้สั่งนี่
ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านพิซซ่าฮัทนะครับ มื้อนี้มารีวิวพิซซ่านะครับ เดี๋ยว เอ่อ เบียร์ เบียร์บ่มีบ่มีเบียร์ครับผม ได้กินแต่โค้ก
อืม
ก็สิกินพิซซ่าจักหน่อย กินพิซซ่า
ต้องพิซซ่า
น้องโอเค อืมสั่งพิซซ่า
แต่เขาเขาจับเอาเลยบ่นี่
เออ โค้กเขาก็กินได้นี่
เขาจับให้
เรียกเป็น เรียกเป็น เป็นเบคอนพิซซ่า เออ นี่ครับรสนี้ครับ
เออเบคอนพิซซ่า
เรียกเป็นเบคอนพิซซ่าครับผม เออ เรียกเป็นเบคอนพิซซ่า โอเค เดี๋ยวจังได้มาเจอกัน
เออ
컵이요 밑에 여기 있어요. 예.
ครับ
อ่าครับ
ในจังหวะที่เรารอพิซซ่านะครับรอพิซซ่าเดี๋ยวเราจะมากินโค้กก่อนครับโค้ก
ขาได้ครบ
อืมไม่มีเบียร์
มาแล้ว
ถ้าอยากกินเบียร์อุ้ยมาแล้วอุ้ยมาแล้วเอา ครับผมตอนนี้ก็พิซซ่าก็มาแล้วนะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยครับ พิซซ่าเบคอนพิซซ่าเบเบคอนเบคอนเบคอน นี่เป็นเบคอนพิซซ่านะครับผมนี่ โอ้โหดูดิใหญ่กว่าหน้าคนอ
อ่ะ ว่าเต็มนาเลยเว้ยี
ก
เอ้ย
สุดยอดเลยครับอืมเอาเดี๋ยวเรามากินพิซซ่านะครับ เอาไอ้น้องชิมดูชิมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายไปกัน ถ่ายเต็มๆกัน
เอาครับพี่น้องครับผมมากินพิซซ่าครับผม
เดี๋ยวอะไรนอนเนี่ยเดี๋ยว
อะไรนอนหน่อยเอาได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่น้องกันครับเฮ้ย จัดไป
ไงจ๊ะคือว่า มันสดๆกันมา
อืม
ใส่ใส่ไข่ไว้
อืมอืม
อืม อืม
อืม
พิซซ่าใส่ไข่ไว้
อืม
อืม ครับ ขอให้บัน
สุดยอด อืม
ตรงไหนมันเบิ่งตอนนี้
อืม
ของน้ำไหลไหลเราของตรงไหน
อืม
ของของเป็นน้ำไหลไหล อืม
อืม
ลองน้ำจิ้มบ้างมา
ใช่ไหม
เออน้ำจิ้ม อ๋อเจ็บอ่ะอ๋อ อืมนี่อย่างนี้น้ำอย่างนี้ อืมเอาโอ้ยน้ำมันในตอนนี้จ้ะ
เดี๋ยว
น้ำมันนั่นนะ
ไอ้น้องเอาคำใหญ่ๆมึงจะบาดกันนะ
เอา เอาบ่
อืม ว้าย
อืม
คือมาตามแต่ว่า
อืม
คำนะครับผมอืม อืม โอ้
มันอยากสมตัวไทยมันคนละอย่างตัวนี้ครับ ว่าคนมักสม กินได้บ่เนาะเขาโต มันไม่กินแท่นเขาดอกเขาเที่ยงแล้วเขาเนาะ
โอ้นุ่ม แม่งโคตรนุ่มเลยอะ โอ้โห ขอบอกขอบอกเลยครับว่าแป้งนี่แป้งนี่โคตรนุ่มเลยครับพี่น้องแป้งนี่ แป้งพิซซ่านี่บอกเลยว่า โคตรนุ่มเลย อืมแป้งนี่ สุดยอดเลยครับ ใช่ไหมน้องเนาะอืม
มานี่เกาหลีเทื่อแรกได้นี่กินพิซซ่าเนี่ย
แป้งนุ่มปะ
อยู่ร้านเลยแต่ว่าถ้าอยู่ห้องบักบักเพชรซื้อมาให้กินอยู่
อืม แต่คนละ มันคนละ feel กัน
มันจะเย็นแล้วไอ้พวกนั้น
อืมคนละ feel ครับบอกเลยว่าแป้งสุดยอดเลยครับ ที่เด็ดเรามีโค้กด้วย สุดยอดครับพี่น้อง
มานี่ยังสิ เขานี่ยังไม่ได้กินทั้งวันเลยนี่
<laughs>
เอ้าว่าเขากินหยังกันตอนเมื่อคืนนี่
เอามาขึ้นไอ้ไม่ได้กินเลยกินแต่มาม่า
ไม่ได้กินแล้วเขากินแต่มาม่ามันเมื่อเช้าเมื่อเที่ยงนี่เขากินหยังครับตัว
เอาขออีกสักคำด้วย
เขายังไม่ตกท้องนะกินอยู่นี่
อ่าสุดยอดครับ สุดยอดครับพี่น้อง
กินได้ยังครับ กินได้ เมื่อกี้ก็กินหมูกระทะก็จบ มันเป็นไม่ต้องไปกินเลยเนี่ย เฮ้ยขนม
อ่ะ ตอนนี้ห้องกินพิซซ่า อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นได้ไอ้แซ่บปะ
เออ อ่าเหลือบ่ไหว
เออสุดยอดเลย
บ่ได้กินแค่เดียวแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราสิเดินไปดูเสื้อผ้า เสื้อผ้ากันหนาวนิดหน่อยนะ
เออ
เออ
เอาอาจจะว่างงกันนะพวกนี้เฮ็ดหยังกัน
<laughs> พวกนี้มันเฮ็ดหยังกันนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินเดินซื้อเสื้อผ้ากันหนาวออกมาซื้อผลไม้
เออเออ
ไปซื้อหัวปลา
เออ
แล้วก็กลับห้องกัน ตอนนี้เป็น
ซื้อ ข้าวขนมกินละ
เวลา เวลาบ่ายสามครึ่ง ตอนนี้เราเดินอยู่ที่คาราบี้ โอเค